ได้ไพ่ดีมาก1ไม้เท้า อะไรก็ตามที่เป็นควันแล้วก็มีมือโผล่มา ของในมือเนี่ยมีผลต่อตัวคุณเนื้อนะ มันอยู่ที่ธาตุอันนี้เป็นธาตุไฟ นะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าถ้าคุณต้องการงานจะมีงานเข้ามาเลย เป็นงานที่เข้ามาในลักษณะของการที่นอกเหนือจากความคาดหมาย ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้งานชิ้นนี้ และบังเอิญมันเป็นงานที่เราทำได้ดีด้วย เพราะว่าธาตุไฟมันแปลว่าเราสามารถได้ show off ได้โชว์ความสามารถของตัวเราเอง นะเป็นสิ่งที่ดีนะโอมเพียงรับไหมรับพิมพ์รับ จะรับไม้เท้าวิเศษอันนี้ไหม นี่ เห็นไม้เท้าไหม ขนาดมันถอนออกมาจากดินแล้วมันยังมีใบงอกออกมาเลย ในนี้มันมีใบอยู่ ลองนับซิว่ากี่ใบ10 กว่าใบ18 19 ใบเนี่ยดูดิ เพราะนั้นเนี่ย คุณได้โชว์ความสามารถ เดี๋ยวดูที่ใบแรกดีแล้วใบที่2เป็นไงบ้าง โอ้โหได้ไพ่10ถ้วยแจ่มเลย ถ้าใครอยากได้บ้านใหม่ ของใหม่ นะครับ อะไรใหม่ๆนี่ขอให้ได้งาน รายได้ใหม่ ที่อยู่ใหม่ ร้านใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยขอให้ได้ แฟนใหม่เอ้ยเอาไหม ก็ไม่แน่เหมือนกันนะบางคนที่เขากำลังจะจัดงานมงคลขึ้นมา จะทำบุญทำอะไร จัดงานมงคล ก็ขอให้เป็นงานมงคลสมรส <laughs> นะครับ โอ้โห1เหรียญอีกไกลได้แล้วตายแล้ว ใจคิดถึงเงินขอให้เงินนะฮะคิดถึงงานขอให้ได้งานคิดถึงเงินขอให้ได้เงินนะครับ คุณครับ มา ตามสูตรเลยนะไพ่1มา ในสำรับ2ใบถึง3ใบเนี่ย ถ้า2ใบหรือ3ใบไพ่1เหรียญ ไพ่หมายเลข1ในชุดธาตุ อันนี้ผมเอาสูตรลึกๆมาบอกเลยนะสำหรับคนที่เป็นหมอดูเนี่ย ถ้ามันขึ้นมา2ถึง3ใบเนี่ยหรือ4ใบก็ตาม ในธาตุเดียวกัน ในจำนวนเลขเดียวกันแปลว่าคุณจะได้สิ่งของต้องประสงค์ สิ่งที่คุณหวังไว้อะ สักอย่างหนึ่งคุณต้องได้ หวังเงินก็จะได้เงินก้อนหวังงานก็จะได้งานบางคนได้ทั้งเงินทั้งเงินก้อน บางคนได้ของรักหรือคนรัก นะครับ ต่อให้เสียไปก็จะได้คืนกลับมา ต่อให้เป็นทุกขลาภ เสียแล้วก็ได้ โอ้โหไพ่สวยเว้ยเดี๋ยวขอดูใบสุดท้ายเนาะ ได้ดาบดาบแปลว่าการพลัดพราก หรือ ความวิตกกังวลในกรณีนี้นะครับ คุณจะขยันขึ้นสัปดาห์นี้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำงาน โดยเฉพาะคนที่มีเพื่อนใหม่ มีหุ้นส่วนใหม่มีแฟนใหม่ มีร้านมีของใหม่เข้ามามีงานใหม่มาให้ทำ ลูกค้าจะดีขึ้น มีผู้ร่วมงานใหม่ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆมีตำแหน่งใหม่ๆ เขาเรียกว่าบางคนอยู่ๆก็เฮ้ย แหมขยันวะช่วงนี้สัปดาห์นี้หลังสงกรานต์นี่ฉัน มีทีเด็ด นะฮะ จะขยันมากขึ้นมีโปรเจกต์อะไรที่จะขยายจะทำนู่นทำนี่ นะดีนะ ผมถือว่าดีนะครับท่านที่เกิดในวัน จันทร์สัปดาห์นี้นะครับ มันดีตรงไหนดีตรงที่ว่า ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องโชคลาภ แต่ชอบเรื่องทำแล้วได้อย่างมั่นคงเนี่ย นะคุณ รับได้เลย พร้อมเลยนะคุณจะมีแรงบันดาลใจในการทำงาน อันนี้ มีหลายอย่างต้องเคลียร์หลายอย่างเลย นะอาจจะมีไพ่ดาบอยู่บ้างเรื่องที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่บ้าง มีเรื่องเสียใจบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ นะไม่มีทุกข์ที่นานและไม่มีสุขที่นานในโลกนี้ นะ ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเรานาน ความสุขก็ไม่ได้อยู่กับเรานานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาโทนนี้ผมถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของท่านที่เกิดในวันจันทร์ นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ดี นะ รับเงินรับงาน พิมพ์รับ2คำนี้ขอให้สมหวัง ดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยวันที่18 19นี่งานเยอะภารกิจเยอะ คำว่างานเยอะนี่อยู่ที่อาชีพของคุณนะครับผมถ้าคุณเป็นแม่บ้านคุณอาจจะมีภารกิจหลายอย่าง ต่อให้ตกงานก็มีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ต้องทำนะแม้กระทั่งบางทีบอกอุ้ยไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านโอ้โหแต่หัวฟูเลยอยู่บ้านก็มี เวลาไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานี่หัวฟูเลย นะครับ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานเพิ่มได้งานใหม่ นะ แล้วก็ คุณจะมีความรู้สึกว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีความรู้สึกว่า จะรักเงินมากขึ้นไพ่ใบนี้แปลว่ารักเงินนะฮะ รักเงินนี่ดีนะ เงินก็จะได้รักเราไพ่ใบนี้ คุณได้ไพ่รักเงิน แปลว่ารักตัวเองมากขึ้นถ้าเสียใจเรื่องใดอยู่ ให้ใช้ความเสียใจนั้นเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราสู้ต่อไป ถ้าคุณเคยฟุ่มเฟือยก็คิดที่จะประหยัด คิดที่จะเก็บเงินให้มากขึ้นไพ่ใบนี้ เก็บเงินให้มากขึ้นเพื่ออะไร เพื่ออนาคต ที่เรา อยากจะได้บ้าน รถคอนโด หรืออยากจะได้เก็บเงินไว้ใช้ยามแก่ชราก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏ วุฒิภาวะของคุณจะสูงขึ้น ความรับผิดชอบของคุณจะมากขึ้น ผมไม่ได้ทายจากใบนี้ใบเดียวนะจ๊ะผมมองใบอื่นด้วยแต่ผมไม่ได้บอกนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ผมถือว่า ทำให้เรามีความรับผิดชอบดีขึ้น เป็นจุดพัฒนาการของคนวันจันทร์ หลังสงกรานต์ที่ดี นะครับ ดีนะไพ่แบบนี้ นะ รับงานรับเงินไปเลย แล้วก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น คนเราเวลามีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีพัฒนาการ ในการหาเงิน นะครับ ในการหางานในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง นี่แหละคือรูปแบบดวงชะตาที่ผมคิดว่าเขาจะมีไอเดียมากขึ้น แล้วก็ทำให้เขาได้ใช้ความสามารถแต่เดิมก็เคยใช้ความสามารถแค่ 20% พอหลังสงกรานต์มานี่ ไพ่ชุดนี้มันบอกว่าคนวันจันทร์จะขยันเพิ่มขึ้น อีก 40% 20% คุณเคยผลิตเงินได้ปีละล้าน ถ้าเพิ่มมาอีก 40% คุณอาจจะผลิตเงินได้ปีละ100 ล้านก็ได้ใครจะรู้จริงไหม มีคนกล่าวไว้ว่าคนเราเนี่ยมันทำงานได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ของความสามารถที่มีอยู่ ถ้าเราดึงศักยภาพในความสามารถของเราเนี่ยออกมาได้เยอะๆเนี่ยเราจะทำเงินได้มากกว่านี้ก็ได้ สมมติว่าคุณขายวิญญาณของคุณให้กับบริษัทองค์กรหนึ่งมีเดือนละ 20,000 บางทีคุณอาจจะมีความสามารถ2 ล้านต่อเดือนก็ได้แต่คุณขายไปแล้ว 20,000 คุณก็ได้แค่ 20,000 นึกออกไหมพูดงี้เห็นภาพเนาะ เพราะนั้นลอง ฟังไอเดียดูกันแล้วกันวันที่ดีก็จะมีวันที่18 19 20 21 21 22นี่ดี อันนี้ค้าขายเด่นมากเลย21 22นะ21 22 23 23อย่างหงุดหงิดใจนะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เราไม่สบายใจ ตำแหน่งบริวารมันไม่ค่อยดีใครมีลูกน้องลูกน้อง จะตึงๆกับเราหน่อย บางคนก็ตึงกับเจ้านาย <laughs> บางทีมันอยู่ที่สถานะของคุณไพ่มันจะขึ้นมันจะมีคำทำนายที่แตกต่างกันตามอาชีพนะให้จำไว้ไม่มีกฎตายตัวหรอกว่าไพ่ใบนี้จะต้องทายแบบนี้กับทุกคน นะครับมันขึ้นอยู่กับอาชีพ เพศ สถานะอายุ โหราศาสตร์เนี่ยมันขึ้นอยู่ตามอายุเลย นะองค์ประกอบของคนของละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณจะหงุดหงิดกับลูกน้อง แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณอาจจะ รู้สึกเซ็งกับเจ้านายคุณ แต่คุณไม่ต้องกังวล พอช่วงปลายสัปดาห์ ถ้าคุณรองานรอเงินอยู่สัปดาห์นี้คุณจะได้ทั้งงานทั้งเงิน รอการเดินทางหรือรอคนมาหาหรือคนติดต่อ สัปดาห์นี้คุณได้รับการติดต่อและจะขยันขันแข็งมากขึ้นด้วย ถ้าคุณกำลังจะสร้างบ้านแปลงเรือน หรือกำลังจะรอการเดินทางหรือการโยกย้ายงานมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เดือนเมษาไปถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ครับท่าน สี คนโสดมีโอกาสพบเจอ คนรักนะจะบอกให้ คนรักต่างอาชีพต่างวัยต่างฐานะมีเข้ามาให้เลือก ถ้าคุณโสดจริงๆนะไม่ใช่โสดปลอมนะครับเวลาดูดวงอย่าไปโกหกหมอดูนะฮะบางคนชอบโกหกหมอดูนะฮะโสดค่าโสดค่า หมกเม็ดก็มีนะฮะ บางทีหมอดูด้วยกันก็โกหกกันก็มีนะฮะพอมาดูดวงบอกว่าไม่มีใครแต่จริงๆมีนะฮะแอบกินนะฮะไอ้พวกแอบกินเนี่ยบาปกรรมนะ เพราะนั้นมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มี สถานะไม่เปิดเผยก็มีนะฮะถ้าสถานะไม่เปิดเผยก็งั้นแหละ ไพ่ก็ไม่ได้ดีขึ้น นะครับแต่ถ้าโสดจริงๆนี่สิ ดีมากๆเพราะมีโอกาสเจอคนที่ทำให้เรามีช้อยให้เลือก นะครับถ้าเรามีความรักแล้วคนรักของคุณกำลังคิดที่จะสร้างงานชิ้นใหม่ๆแล้วก็กำลังหารายได้เพิ่มหรือกำลังคิดที่จะสร้างก่อร่างสร้างตัวให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเจอคนแบบนั้นก็รักษาไว้ก็ดีเขามีความมุมานะทะเยอทะยานถ้าเจอแล้วนะครับ เอาละครับ สัปดาห์นี้หลายคนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีดวงห่างเหินจากคนรัก ถ้าคุณมีแฟนอยู่กับบ้านแล้ว เพราะว่า เกณฑ์ชะตามันบอกว่ามีความจำเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้ห่างกัน ถ้ามีความคิดที่จะซื้อรถ หรือมัดจำรถมัดจำบ้าน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ ที่สำคัญต่อชีวิตคุณเนี่ย ผมไม่อยากให้ซื้อในสัปดาห์นี้ถ้าคุณซื้อแล้วเลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องฟัง แต่ถ้าคุณกำลังจะซื้อกำลังจะมัดจำ จะบอกคนวันจันทร์ว่าอย่ารีบ นะ ที่ห้ามไว้เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นที่ดีกว่านี้ มีช้อยให้เลือกที่ดีกว่านี้ นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคไหม ค่อยๆเลือก จะได้ของดี ช้าๆได้พระเล่มงาม สีสัปดาห์นี้สีม่วงเป็นสีเสริมดวงชะตา สีม่วงหลายคนกำลังมีการต่อเติมที่อยู่อาศัยปรับปรุงต่อเติม ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า ออฟฟิศก็ได้ นะครับ ปรับปรุงต่อเติม คนที่เคยทะเลาะกับคุณ ในอดีต มีโอกาส ติดต่อกลับมาหรือกลับมาดีกัน แล้วก็ทะเลาะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เตือนไว้ก่อน นะ สิ่งที่เด่นสำหรับคนวันจันทร์ใน7วันนี้คือ งาน ดีเงินได้ ลูกค้าเพิ่ม เลขหน้าไพ่ เป็นเลข4 1 8 6